สาวสวดีบอกแม่นธรรมดาสามัญดอกใด สูงเพียงไรแต่ว่าหัวใจยังสีชมพูอยู่เดิม เพิ่งเป็นสวอุ่นๆบทบาทวัยรุ่นผ่านมาจนเปลือกก็เชิญอย่าเลยเรื่องของประสบการณ์ อย่ามองกันเพียงผ่านๆมาตรฐานสวไม่ต่ำต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณสวสูงวัย สาวสวยังงามต้องตาไปวัดว่าตอนเพลสบาย แถมอุดมฟืนไฟอะไรอะไรก็เต็มเป็นเต็ม กำลังกายออกกันตลอดเอวคอดเจ็บกายอกหลอดก็จึงมีคนนิยมชมชอบความควาน มีงานรื่นเริงต่างๆเช่นรำวงย้อนยุครุ่นใหญ่เราเอ็กซ์ไซส์ให้มวนซื่นโฮแซว แกงสวสตรียุค 4.0 นี่เป็นตะลุนแท้เด มาค่ะเรามาพาเฮก็คอยกำไรให้ชีวิตเราได้แล้ว อายุไขเป็นเพียงตัวเลขเรื่องเล็กๆอย่าทำใจเป้ต้องให้มันละแนวในชีวิตที่เหลือ อย่าทำตัวเป็นปลาหน้าเบื่อบ่ดีที่เหลือไม่ควรปล่อยผ่านต้องเกิดโปรมัชให้ลูกหลานอิจฉาตาโต
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบสองนะคะ
ค่ะขอ
รวมกันแล้วที่200 ปีได้แล้วค่ะ
200 ปีเองนะคะแสดงว่า
อันนี้ก็ 72แล้วค่ะ
<laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้คุณแม่บานเย็นรากแก่นแล้วก็คุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะสำหรับการแสดงนะคะของนักแสดงลีลาศนี่จากชมรมลีลาศบ้านฟ้ารังสิตนะคะส่วนกลุ่มนักแสดงไลน์แดนซ์นะคะก็มาจากชมรมสร้างสุขภาพจังหวัดนนทบุรีสังกัดสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีแล้วก็โรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวานะคะโอ้โห ดิฉันบอกตรงๆนะคะเห็นอย่างนี้สงสัยดิฉันต้องวิ่ง10 รอบสนามฟุตบอลทุกวันนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เต้นลาตินไหวนะคะไม่ได้แล้วนะคะเรายอมแพ้ไม่ได้แล้วอยากจะ